มุกดาเปิดใจถึงนักมวยตะวันฉายหลังหลายคนแอบหลุดแอบจิ้น เรียกว่าเป็นหนุ่มฮอตและสาวฮอตทั้งคู่ค่ะสำหรับตะวันฉาย พี เค แสนชัยมวยไทยยิม นักมวยดาวรุ่งสุดหล่อขวัญใจสาวๆหลายคน และนางเอกสาวมุกดานรินทร์รักที่บังเอิญโคจรมาเจอกันแถมยังแชะภาพถ่ายรูปคู่กันอีกด้วยค่ะ แต่งานนี้ค่ะแค่มีภาพคู่ออกมา หลายคนก็คิดไปไกลซะแล้วพอทั้งคู่ดูเหมาะสมกันไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ แถมหนุ่มตะวันฉายนะคะยังแปะแคปชั่นชวนเขินชวนจิ้นอีกว่า ชอบดูละครที่เขาแสดงแทบทุกเรื่องครับ รักเขาทำเอาหลายคนค่ะ เข้ามาแซวจนหนุ่มตะวันฉายถึงกับต้องเบรกว่าเป็นแฟนคลับเขาเฉยๆครับ และล่าสุดค่ะเจอตัวสาวมุกดานะคะ ก็เลยถามสักหน่อยว่าระหว่างเจ้าตัวกับหนุ่มนักมวยคนนี้จะมี something อะไรมากกว่านี้หรือเปล่า ด้านสาวมุกดาก็เล่าให้ฟังประมาณว่า ก็ดีใจค่ะ ดีใจทุกครั้งที่มีคนชื่นชอบ แล้วก็ support เรา ก็เก็บเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวเองค่ะ แถมสาวมุกดานะคะยังแซวหนุ่มตะวันฉายแบบน่ารักน่ารักอีกว่า ตอนเขามาขอถ่ายรูปเขาไม่มองหน้าหนูเลย เขาหลบสายตา ตอนเขาเขินดูไม่เหมือนนักมวยเลยค่ะ เอาเป็นว่าเราไปฟังเต็มๆจากปากสาวมุกดากันเลยดีกว่าค่ะ
อ๋อพี่พี่ตะวันฉายค่ะ
อ่า
เออไปเจอไปเจอ
หนูก็หนูเพิ่งเจอเขาเมื่อวันนั้นวันแรกค่ะ ว่าแบบเออมีพี่ที่เป็นเป็นนักนักมวยชื่นชอบเรา แล้วก็
อ่า
ขอถ่ายรูป
เขาเขาบอกกับเราต่อหน้าไหมคะ
ก็ตอนแรกฝากพี่พี่ทีมงานที่เป็นเป็นสำนักงานนักข่าวที่เป็นข่าวกีฬา
อ่า ค่ะ
แล้วก็เออมาบอกว่าเออพอดีมางานวันเดียวกันถ่ายรูปได้ไหมก็บอกว่าได้ค่ะ แล้วเราก็เพิ่งรู้ว่าแบบเออเขาเขาน็อกภายในสี่สิบวิอะไร
อ่
สี่สิบเก้าวิ
สักอย่าง
า
อะไรสักอย่างหนูก็ว่า
สี่สิบเก้าวิได้สี่ล้าน
เอาอึ้ง
จริงเหรอ
ใช่ ใช่สี่สิบเก้าวิได้สี่ล้าน
คือแมตช์นั้นเขาได้สี่ล้านเนาะ
อ่า
ใช่
ว้าว
ว่าแล้วในแคปชั่นก็บอกว่าเขาชอบติดตามละครมาแล้วชื่นชอบรักเรามากเรารู้สึกยังไงบ้างว่าเออนักมวยระดับชาติมา
จริงเหรอมีอะไรอีก
อ่าเหมือน เหมือนเราเป็นกำลังกำลังใจให้เขาให้เขาเออ
ก็ดีใจค่ะดดีใจทุกครั้งที่ที่มีคนชื่นชอบแล้วก็ support เราอย่างอย่างพี่ตะวันฉายเขาก็เป็นนักกีฬาที่แบบเขาเก่งในด้านของเขาอยู่แล้ว มีเขามาชื่นชอบเราก็เก็บเป็นกำลังใจดีๆให้กับตัวเองค่ะ
แล้วถ้าพอคนมาจับจิ้นกันอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ ก็จิ้นเฉยๆนะคะทุกคนใจเย็น
อ่า
แล้วพอเขามาถ่ายรูปกับเราเราได้ย้อนกลับไปดูลูกเตะของเขาไหมหรือว่าหมัดเขา
ๆยัง
วิธีการชกของเขาได้ดูบ้างไหม
ยังเลย
ยังค่ะ แต่ว่าดูดูจากหุ่นเขาวันนั้นที่เจอก็ก็ก็หนักอยู่
อ่า เตะพับเลย
น่าจะหนักอยู่เหมือนกัน
แล้วตอนที่เขามาถ่ายกับเราเขาแสดงความเขินแค่ไหน
เขาไม่มองหน้าอยู่เลยอ่ะเขา
จริงเหรอ
อ่าเขาเขา
อ๋อเหรอ
เขาเขาหลบสายตา
เขิน อา
เออเขินตัว่บิดว่ะเออโอเค
โอเค
ดูไม่เหมือนนักมวยอะตอนเขิน
ครับ
เออ
อ๋อคือไม่ใช่นักมวยก็คือเป็นเหมือนลูกแมวอย่างเงี้ยเหรอ
ก็ก็เขินอะ
เออโอเคค่ะ
โอเคครับ
สาวมุกดาบอกว่าดีใจที่มีคนมาชื่นชอบ แต่แค่จิ้นเฉยๆนะคะทุกคน ใจเย็นๆอย่าเพิ่งคิดไปไกลค่ะ